ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนรับท่าทางฟรีๆยกเซิร์ฟกันเลยนะครับก็จะรับยังไงวิธีการรับจะรับยังไงนั่นเองนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเราพี่จะมาสอนรับฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของฟรีอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมแจกเพชรในคลิปนี้เลยนะครับพี่ก็นำคลิปเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละมาสุ่มนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่ม แจกฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มแจกให้ดูเลยโชว์สลิปกันไปเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับผมก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้ครบ หมื่น วิวนะครับพี่ก็จะแจกอีกเหมือนเดิมนะในส่วนบัตร Garena สามใบนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งนะครับปักหมุดไว้ใต้คลิปเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ ก็จะไปแจกเพชรฟรีๆแล้วก็ก่อนจะไปรับท่าทางฟรีๆเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรม ที่มาเมื่อคืนกันก่อนนะครับที่แบบว่า เออที่มาเมื่อวานกันก่อนนะครับอ่ะที่แบบว่ายังงงๆกันอยู่หลายคนนะครับก็คือแต่กิจกรรมผ่านไปแล้วแหละนะครับกิจกรรมผ่านไปแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมความทรงจำหน้าร้อนนั่นเองกับไอเทมซัมเมอร์สูตรหันษานั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับผมนี่นะครับก็จะมีในส่วนชุดนะครับมีกระเป๋านะครับนี่แล้วก็มีกล่องตัวนี้เออเฮอนะครับก็จะเป็นในส่วน กล่องแลกโทเค็นแตงโมนั่นเองเพื่อจะมาแลกในส่วนชุดในส่วน อะไรต่างๆประมาณนี้เลยนะครับในในส่วนกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะในส่วนนี้นะครับนี่ นะครับในส่วนกิจกรรมนะครับที่หลายคนแบบ เออยังงงๆอยู่นะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เป็นอ่าส่วนลดนะครับลดราคานั่นเองนะครับเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ นะครับมามีบัตรเปลี่ยนชื่อตรงไหนวะพี่ดูแป๊บหนึ่งนะ เอ่อมีไหมวะ เอ่อหลักๆก็จะมีในส่วนนี้นี่นี่นี่ไหม edit pass นะครับแล้วก็จะมีในส่วนเอ่อ บัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็บัตรสร้างห้องนี้นะอ่าบัตรบัตรเปลี่ยนอ่าบัตรสร้างห้องเนี่ยนะครับเก้าเพชรเท่านั้นนะครับผมจำกัดการซื้อก็คือหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนอันละนะครับอันละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยก็คือจำกัดที่สิบอันนะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยเก้าสิบเก้าเพชรเหมือนกันไม่รู้ว่าจำกัดหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอาจจำกัดแค่สามอันนะครับผมนะก็มาวันเดียวเท่านั้นนะครับผมวันนี้เท่านั้นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วน Edit Pass นะครับที่น้องหลายคนงงก็คือนะพี่ลองซื้อแล้วนะครับก็คือซื้อได้ครั้งเดียวนะครับก็คือจะได้สิทธิ์ขั้นสูงหรือ Edit Pass เนี่ยซีซั่นนี้นะครับอ่ะซีซั่นนี้ก็คืออ่าซีซั่นเดือนมีนาคมนะครับก็คือถ้าใครซื้อดองไว้นี่ไม่ได้นะครับก็คือซื้อแล้วจะเปิดให้เลยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ซื้อได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับหมายความว่าจะดองไป อ่าซื้อในซีซั่นเดือนเมษาไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะก็พี่ซื้อแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนนี้เห็นไหมก็จะเปิดให้เลยนะครับนี่มาดูของพี่ได้เลยนะเห็นไหมนี่เห็นไหมเปิดเลยนะครับผมนะพี่ก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์รูปอะไรตามนี้เลยเห็นไหมพี่ก็ได้รับไปที่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผมเข้าใจกันง่ายอย่าเข้าใจผิดนะครับผมนะโอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอไปแจกเพชรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนจะรับของฟรีกันเนาะโอเคเราไปแจกเพชรกันเลยนะครับผมโอเคนะครับมานะครับพี่จะสุ่ม แจกเพชรนะครับนี่ก็นำลิงก์มันก่อนนะครับมาสุ่มนะครับผมแล้วก็ สุ่มมาเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกสองรางวัลนะครับผมนะอ่ะแจกเงินเน้นหนักๆเลยนะครับมาดูคนแรกกันเลยนะครับผมปึ๊บโอ้โหคนแรกไม่ได้นะครับไม่ใส่อะไรมาเลยนะครับผมมาต่อคนที่สองกันเลยนะครับผมคนที่สองก็ไม่ได้นะครับผมมาต่อครับผมไปต่อคนที่สามกันเลยว่าจะได้หรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยเป็นน้องคนนี้เลยนะครับเป็นน้องประจวบนั่นเองนะครับก็มีอยู่มียูดีนะครับผมแล้วก็ใส่ อ่าแฮชแท็ก brees channel มาด้วยมีชื่อเฟซนะครับครบเป็นเรียบร้อยมาก๊อป ยู ไอ ดี มาเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่กำลังเติมให้เลยนะครับนี่เข้าสู่ระบบปึ๊บเรียบร้อยอ่ะเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมนะก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะสแกนบาร์โค้ดเติมให้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นบาร์โค้ดของการเติมครั้งนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่สแกนแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพชรกำลังเข้านะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับผมมาโอเคกดยืนยันพรึบ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> เรียบร้อยนี่เลยนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมได้รับเพชรฟรีๆแล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับผมมาไปต่อคนที่สองกันเลยนะครับอย่ารีรออย่ารอรีอย่ารีรานะครับปึ๊บโอ้โหน่าเสียดายนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับไม่ใส่ชื่อเฟซมานะครับผมไปต่อครับผมอ่าเรียบร้อยเป็นน้อง เอ็ม บี ไอ เอ็ม บี ไอ หนึ่งสอง นั่นเองนะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับทำถูกกติกาเรียบร้อยมาก๊อป ยู ไอ ดี มาเลยนะครับผมปึ๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่มาโอเคปึ๊บอ่านี่เลยนะครับผมใส่ ยู ไอ ดี ปึ๊บเข้าสู่ระบบปึ๊บอ่าเรียบร้อยปึ๊บนี่เป็นน้องคนนี้ตรงตามชื่อตรงตาม ยู ไอ ดี นะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมพี่กำลังอ่า สแกนบาร์โค้ดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเติมให้ฟรีๆเลยโชว์สลิปกันเลยนะครับช่องพี่แจกจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเดี๋ยวรอสักครู่สักครู่อ่าเรียบร้อยนี่เลยนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยกับคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมใครอยากได้แบบนี้อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับโอเคนะครับก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปรับท่าทางฟรีๆกันดีกว่านะครับผมนะใครที่อยากได้แล้วนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่พามาดูเลยในส่วนท่าทางฟรีๆนะเป็นในส่วนกิจกรรม Garena World นั่นเองนะครับผมในวันที่ สี่ เมษายนนะครับเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะครับ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม ศึกรายเดือดนักสู้นั่นเองนะครับนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนโอ้โหยูทูบเบอร์ดังๆหรือว่านักแข่งดังๆนะครับมา เล่นด้วยกันนะครับก็จะเป็นในส่วนทีมที่ชนะนะครับพารับไอเทมนั่นเองนะมีในส่วนตัวละครต่างๆนะครับมีบัตรสร้างห้องมีชุดต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วน like and share ครบตาม เป้านะครับรับไอเทมฟรีก็มีในส่วนท่าทางตรงนี้เห็นไหมท่าทางที่พี่บอกนะครับนี่รับฟรีๆถาวรกันไปเลยแล้วก็ในส่วนกล่องสุ่ม skin ปืนกล่องท่าทางไอ้กล่องชุดต่างๆนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดยังมีของฟรีอีกนะครับในส่วนวันที่สี่นะครับเอ้ยวันที่สามเมษายนนะครับเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับก็จะมีไลฟ์สดการแข่งขัน Garena World Garena World เลยวะการแข่งขัน Free Fire Pro League ซีซั่นสี่นะครับผมรอบ grand final นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วน อ่าครบ สามแสน คนดูเนี่ยรับฟรีทั้งหมดเลยตามรูปนี้เลยนะครับผมเนี่ยเออมีแต่แรๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอ่ามีหรือเปล่านะประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้หลักๆเลยนะครับหลักๆประมาณนี้ของฟรีเยอะจริงๆแล้วก็ในส่วน อ่าการเก็บโทเค็น Garena World เนี่ยพี่ก็สอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไป เก็บไปสะสมกันดูนะครับในส่วนวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นั่นเองนะครับรับชมเป็นผ่านช่องทางออนไลน์นะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ไปจัดงานแล้วนะครับเพราะว่าจะลดโควิด สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับรับท่าทางฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับเพียง like and share เฉยๆนะครับผมไลค์ครบ and share ครบก็รับไปเลยฟรีๆเลยนะครับยกเซิร์ฟนะครับสำหรับท่าทางนี้ใครยังไม่มีเนี่ยรอได้เลยนะครับรอได้เลยของฟรียกเซิร์ฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนโค้ด skin ปืนนะครับถ้า GM แจกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ในในส่วนคลิปนี้เนี่ยอย่าพลาดนะครับพี่บอกเลยว่าอย่าพลาดแล้วก็ในส่วน Elite Pass ใครที่งงอยู่พี่อธิบายไปแล้วนะครับอย่างงนะครับอย่าสงสัยนะเพราะว่าซื้อปั๊บมันก็จะ เปิดให้เลยนะครับในส่วนอ่า Elite Pass ซีซั่นนี้นะครับเพราะว่าถ้าจะไปซื้อดองไว้เนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มันซื้อได้ครั้งเดียว ถ้าจะไปซื้อวันพรุ่งนี้ของก็จะออกจากร้านค้าแล้วนะครับไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับประมาณนี้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมเนาะก็สำหรับกิจกรรมในคลิปนี้มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะที่มาใหม่ล่าสุดก็จะเหลือในส่วน อันนี้อันนี้อีกอันนึงอีกอันนึงนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ดูก่อน เอ่อตรงไหนนะ เดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับมันมีฟรีกันนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ดูก่อนภารกิจลมยักษ์ไม่น่าใช่อยู่ตรงอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับผมนี่ยังไม่หมดเขตนะหมดเขตในวันที่ ในวันที่สี่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับผมในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับผม ปึ๊บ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 น่าจะอยู่หน้าเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับน้องๆก็ ไปหาดูนะครับไปหาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้พี่ก็ นำมาบางส่วนนะครับนำมาบางส่วนแต่ว่าหลักๆก็คือวันที่สามวันที่สี่ของแจกแน่นแน่นอนนะครับของแจกแน่นแน่นอนก็รอชมไลฟ์สดกันได้เลยถ้าครบก็รอรับได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่า GM จะแจกวันนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าวันถัดมานะครับผมก็จะแจกแน่นอนครับถ้าคนครบนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมตัวนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ ฟรีไฟนะครับผมร่วมกับ ทู พี นั่นเองนะครับเป็นเสื้อเปิดขาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับก็จะได้รับเป็นในส่วนกระเป๋าเป็นแอร์บอร์ดเป็น คูปองแลกเปลี่ยนปืนห้าใบด้วยนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมนะครับถึงห้าเมษายนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาจับจองกันด้วยนะครับผมเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาสอนรับของฟรีกันจะประมาณนี้เป็นท่าทางฟรีๆได้รับกันยกเซิร์ฟเลยนะครับใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ